สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ดิฉันนะคะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาเยือนกรุงเก่านะคะ ซึ่ง ในอดีตนั้นนะคะเราก็ได้เสียกรุงไปถึง2ครั้ง2ครานะคะซึ่งกรุงศรีอยุธยานี้หรือที่คนไทยในปัจจุบันบางส่วนก็เข้าใจและเรียกกันว่ากรุงเก่านั้นนะคะก็เป็นราชธานีอันสำคัญของคนไทยด้วยว่า 417 ปีที่ดำรงตนเป็นราชธานีนั้นนะคะได้เกิดเป็นประวัติศาสตร์ เกิดศิลปะวัฒนธรรมและวิถี ซึ่งแสดงเห็นถึงความเป็นพื้นฐานอันดีงามของสังคมมากมายจนมาถึงปัจจุบันนะคะ ในนักประวัติศาสตร์บางท่านนะคะก็พยายามจำกัด นามของกรุงศรีอยุธยาเอาไว้มากมายนะคะบ้างว่านามกรุงศรีอยุธยาออกเป็น2ช่วงก็คือช่วงต้นก็คือเรียกว่ากรุงอยุธยาและในตอนปลายก็คือหลังรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรเป็นต้นมาก็จะเริ่มเรียกขานว่ากรุงศรีอยุธยาดังเช่นที่ได้รู้จักกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเรียกนามของราชธานีแห่งนี้ว่าอย่างไรนะคะในการรับรู้และความเข้าใจของคนไทยในวันนี้ต่างก็เข้าใจกันว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่สำคัญของคนไทยมานับแต่อดีตนั่นเองนะคะด้วยระยะเวลาร่วม 417 ปีของกรุงศรีอยุธยานับว่ายาวนานพอสมควรค่ะ ผ่านการครองราชย์ของมหากษัตริย์ถึง 34 พระองค์ใน 5 ราชวงศ์ผ่านการต่อสู้การขับเคี่ยวทางการเมืองและการแย่งชิงอำนาจมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะและก็แน่นอนว่าผ่านวิถีทางสังคมพัฒนาการทางเศรษฐกิจและก็ผ่านห้วงเวลาทั้งดีและร้ายมานับครั้งไม่ถ้วนแต่สิ่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นบาดแผลและก็เป็นเรื่องที่คนรุ่นหลังยังสนใจกันเสมอมานั่นก็คือการเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับชาวต่างประเทศนั่นเองนะคะ ว่ากันว่าตลอดระยะเวลา 417 ปี กรุงศรีอยุธยานั้นนะคะเป็นบ้านเมืองต้องทำศึกสงครามกับเพื่อนบ้านอยู่เสมอในระยะแรกอาจทำสงครามกับล้านนาเขมร หรือแม้แต่บางหัวเมืองมาลายูนะคะแต่ไม่เคยมีบ้านใดเมืองใดที่จะสามารถรุกรานและเข้ามาทำลายความเสียหายให้กับกรุงศรีอยุธยาได้เท่ากับการทำศึกสงครามที่เกิดขึ้นกับชาว พม่าเพื่อนบ้านด้านทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยานะคะตลอดระยะเวลา 417 ปีที่ผ่านมานะคะกรุงศรีอยุธยาก็ต้องเสียกรุงให้กับการรุกรานของชาวต่างชาติเพียง2ครั้งเท่านั้นนะคะและก็2ครั้งนั้นนะคะก็เสียให้กับชาติพม่าเพียงชาติเดียวด้วยเช่นกันนะคะโดยครั้งแรกกรุงศรีอยุธยาก็ต้องเสียกรุงจากการพ่ายแพ้ในการทำสงครามในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิต่อมาพม่าซึ่งมีพระเจ้าบุเรงนองเป็นผู้นำในปีพ.ศ.
2112 และก็ครั้งที่สองก็เป็นการเสียกรุงที่บอบช้ำมากที่สุด มากจนไม่อาจที่จะกลับมาฟื้นฟูราชธานีให้รุ่งเรืองได้ดังเดิมนะคะ และก็ถือเป็นการปิดฉากราชธานีของคนไทย ในนามกรุงศรีอยุธยาอย่างเป็นทางการ เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2310 ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง และเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา การเสียกรุงครั้งนั้นนะคะ เป็นการเพลี่ยงพล้ำให้กับพม่า ที่มีพระเจ้ามังระแห่งราชวงศ์อรองพญาหรือราชวงศ์คองบองเป็นพระมหากษัตริย์ กระนั้นนะคะในความเศร้าเสียใจก็ย่อมมีเสียงหัวเราะที่สดใส ในความเจ็บปวดย่อมมีความสุขและความปิติ อยู่ในอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับกรุงศรีอยุธยาแล้วการเสียกรุงศรีอยุธยาทั้งสองครั้งนั้นนะคะ อย่างน้อยที่สุดแม้ว่าจะนำมาซึ่งความสูญเสียและความเจ็บปวดสักเท่าใดก็ตามนะคะ กระนั้นคนไทยก็กลับได้เรื่องดีแลกเปลี่ยนมาด้วยเช่นกันนะคะ นั่นก็คือหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาไปแล้ว คนไทยก็ได้พบกับ พระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถถึงสองพระองค์ โดยครั้งแรกก็ได้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาเป็นผู้กู้เอกราชได้ในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง คนไทยก็ได้สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมาเป็นวีรบุรุษของชาตินะคะ จนชาวประชาต่างขนานนามของทั้งสองพระองค์ว่าเป็นมหาราชแห่งปวงชนชาวสยามนะคะ เรามาดูบุคคลสำคัญก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะคะ บุคคลสำคัญฝ่ายกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็จะมีราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ ราชวงศ์บ้านภูหลวงนี่ค่ะเป็นชื่อของราชวงศ์ลำดับที่ 5 แห่งอาณาจักรอยุธยา เป็นราชวงศ์สุดท้ายก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในปีพ.ศ. 2310 มีพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์ทั้งสิ้น 6 พระองค์นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระเพทราชาในปีพ.ศ. 2231 ถึงสมเด็จพระเจ้าเอกทัตในปีพ.ศ. 2310 รวมระยะเวลา 79 ปีทีเดียวนะคะ โดยชื่อราชวงศ์บ้านภูหลวงนี้นะคะ มาจากหมู่บ้านภูหลวง แขวงเมืองสุพรรณบุรี อันเป็นถิ่นกำเนิดเดิมของสมเด็จพระเพทราชา โดยลำดับพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ ก็มีดังนี้นะคะ สมเด็จพระเพทราชาครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ.
2231 จนถึงปีพ.ศ. 2246 นะคะ รวมระยะเวลา 15 ปีนะคะ ต่อมาก็เป็นสมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 ก็คือพระเจ้าเสือนะคะครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. 2246 จนถึงปีพ.ศ. 2251 รวมระยะเวลา 6 ปีนะคะ ต่อมาก็เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยสะ ครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. 2251 จนถึงปีพ.ศ. 2275 รวมระยะเวลา 25 ปีนะคะ ต่อมาก็เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. 2275 จนถึงปีพ.ศ. 2301 นะคะ รวมระยะเวลา 26 ปีนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. 2301 นะคะ รวมระยะเวลา 2 เดือนนะคะ ต่อมาก็เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ พระเจ้าเอกทัตครองราชย์นะคะระหว่างปีพ.ศ. 2301 จนถึงปีพ.ศ. 2310 นะคะ รวมระยะเวลา 9 ปีนะคะ อาณาจักรอยุธยาภายใต้ราชวงศ์บ้านพลูหลวงอ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะ ด้วยความมีความขัดแย้งตลอดราชวงศ์ผู้คนแตกแยกเป็นฝักเป็นฝ่าย เช่นการชิงราชสมบัติเมื่อสิ้นพระชนม์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไท้สะ ระหว่างพระโอรสของสมเด็จพระเจ้าไท้สะกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่กินระยะเวลายาวนานถึง 1 ปี หรือการช่วงชิงราชสมบัติจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งราชวงศ์ปราสาททองเมื่อตอนต้นราชวงศ์ด้วยนะคะ ในสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัตนะคะ สมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัตมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าเอกทัตเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 34 พระองค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. 2301 จนถึงปีพ.ศ. 2310 ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่ประสูติแต่กรมหลวงพิพิธมนตรีพระพันวัสสาน้อยนะคะ ต่อมาได้รับการสถาปนาให้ทรงกรมเป็นกรมขุนอนุรักษ์มนตรีในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ 1 ปีก่อนหน้าการเสด็จสวรรคต พระองค์ก็ได้ทรงแต่งตั้งให้เจ้าฟ้าอุทุมพรผู้เป็นพระอนุชาของเจ้าฟ้าเอกทัตได้ดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แต่เจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจได้ทูลว่าเจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์มนตรีพระเชษฐายังคงอยู่ขอพระราชทานให้เป็นกรมพระราชวงศ์บวรสถานน่าจะสมควรกว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงตรัสว่ากรมขุนอนุรักษ์มนตรีนั้นโฉดเขลา หาสติปัญญาและความเพียรไม่ได้ ถ้าจะให้ดำรงฐานุศักดิ์มหาอุปราช สำเร็จราชกิจกึ่งหนึ่งนั้นบ้านเมืองก็จะเกิดภัยพิบัติชิบหายเสีย และมีพระราชดำรัสสั่งให้กรมขุนอนุรักษ์มนตรีออกผนวดเสีย เพื่อไม่ให้กีดขวางเจ้าฟ้ากรมขุนพินิจขึ้นเป็น กรมพระราชวงศ์บวรสถานมงคล หลังจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคตแล้วนะคะ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเสด็จขึ้นครองราชย์แต่อีก2 เดือนถัดมาพระองค์กลับมาแสดงพระประสงค์ขึ้นครองราชย์และเสด็จเข้าประทับณพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์จนทำให้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้น สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรยอมสละราชสมบัติและเสด็จออกผนวด เจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์มนตรีจึงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2301 นะคะ และในระหว่างที่พระองค์ครองราชย์นะคะ พม่าก็ได้ยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. 2303 สมเด็จพระเจ้าเอกทัตได้ทรงขอให้พระเจ้าอุทุมพรราผนวดมาช่วยบัญชาการรบ พระเจ้าอรองพญากษัตริย์พม่าที่ยกทัพมาได้รับบาดเจ็บจากปืนใหญ่ต้องยกทัพกลับและสิ้นพระชนม์ระหว่างทางนะคะ ต่อมาในปีพ.ศ. 2307 พระเจ้ามังระโอรสของพระเจ้าอรองพญาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์พม่าและได้ส่งกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีก ให้เกณฑ์กองทัพกว่า 70,000 นาย ยกเข้าตีเมืองไทยสองทาง ทางทิศใต้เข้าตีทางด้านเมืองมะริด ส่วนทางด้านเหนือตีลงมาถึงแคว้นล้านนา และบรรจบกันที่กรุงศรีอยุธยา เป็นศึกขนาบกันสองข้าง โดยล้อมกรุงศรีอยุธยานานถึง1 ปี 2 เดือน ก็เข้าตีพระนครได้นะคะ เมื่อวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 สุเนศ ชูตินธรานนท์มีความเห็นว่าผู้ชำระพงศาวดารไทยไม่ได้ระบุพระราชกรณียกิจของพระเจ้าเอกทัตซ้ำยังกล่าวพาดพิงในแง่ร้ายอยู่บ่อยครั้ง หากแต่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆกลับมีการกล่าวถึงกษัตริย์พระองค์นี้อย่างชื่นชมนะคะ คำให้การชาวกรุงเก่าปรากฏความว่ากษัตริย์พระองค์นี้นะคะทรงพระกรุณากับอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวง แผ่เมตตาไปทั่วสารพัดสัตว์ทั้งปวง ในคำให้การของขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมปรากฏความว่าพระองค์ตั้งอยู่ในธรรมสุจริต พิพิธเสด็จไปถวายนมัสการพระศรีสรรเพชญทุกเพรามิได้ขาด พระบาทจงกรมอยู่เป็นนิจ บพิตรตั้งอยู่ในทศพิธ10ประการแล้วครอบครองกรุงขันธสีมา ทั้งสมณพราหมณ์ก็ชื่นชมยินดี ปรีเปรมสุขนิราชทุกขไทย ด้วยเมตตาบารมีทั้งฝนก็ดีบริบูรณ์พูนความสุขมิได้ดาน ทั้งข้าวปลาอาหารและผลไม้มีรสโอชาฝูงอาณาประชาราษฎร์และชาวนิคม ชนบทก็อยู่เย็นเกษมศานต์ มีแต่จะชักชวนกันทำบุญให้ทานและการมโหรสพต่างๆ ทั้งนักปราชญ์ผู้ยากผู้ดี มีแต่ความสุขที่ทุกขอบขันธสีมา นอกจากนี้จากหลักฐานทั้งสองยังกล่าวถึงพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระเจ้าเอกทัต เช่น ทรงออกพระบัญญัติเครื่องชั่งตวงวัดต่างๆ มาตราเงินบาท สลึง เฟื้องให้เที่ยงตรง และโปรดให้ยกเลิกภาษีอากรต่างๆ เป็นเวลา3 ปี หลังกรุงแตกแล้วนะคะ พระเจ้าเอกทัตก็ทรงสวรรคต สาเหตุการสวรรคตของพระเจ้าเอกทัตมีหลายข้อสันนิษฐานในหลักฐานของคนไทยส่วนใหญ่ บันทึกไว้ว่าพระองค์เสด็จสวรรคตจากการอดพระกยาหารเป็นเวลานานกว่า10 วัน ภายหลังจากที่เสด็จหนีไปซ่อนตัวที่บ้านป่าจิกใกล้กับวัดสังฆาวาส ทหารพม่าเชิญเสด็จไปที่ค่ายโพสามต้น นายทองสุขได้นำพระบรมศพไปฝังไว้ที่โคกพระเมรุ ตรงหน้าพระวิหารพระมงคลบพิตร ต่อมาสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงอัญเชิญพระบรมศพ ขึ้นถวายพระเพลิงตามโบราณราชประเพณี ส่วนทางพงศาวดารพม่ากล่าวว่าเกิดความสับสนระหว่างการหลบหนีในเหตุการณ์กรุงแตก จึงถูกปืนยิงสวรรคตที่ประตูท้ายวัง ส่วนคำให้การของแอนโทนีโกยาตันตำแหน่ง Head of the Foreign European เมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2311 ได้กล่าวว่ากษัตริย์องค์ที่สูงวัยก็คือพระเจ้าเอกทัตนะคะ ถูกลอบปลงพระชนม์โดยชาวสยามเช่นเดียวกัน หรือไม่พระองค์ก็ทรงวางยาพิษตนเองนะคะ ต่อมาในสมัยพระเจ้าอุทุมพรนะคะ พระเจ้าอุทุมพรหรือพระเจ้าอุทุมพรมหาพรพินิจ หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าดอกเดื่อนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 33 แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ ที่ประสูติแต่กรมหลวงพิพิธมนตรี พระพันวษาน้อยนะคะ ต่อมาได้รับการสถาปนาให้ทรง กรมเป็นกรมขุนพรพินิจนะคะ พระองค์มีพระเชษฐาร่วมพระราชมารดา คือเจ้าฟ้าเอกทัต หรือกรมขุนอนุรักษ์มนตรีนะคะ และมีพระเชษฐภคินีและพระคณิษฐาร่วมพระมารดา6พระองค์นะคะ ได้แก่เจ้าฟ้าประภาวดี เจ้าฟ้าประชาวดี เจ้าฟ้าพินทวดี เจ้าฟ้าจันทวดี เจ้าฟ้ากษัตรี และเจ้าฟ้ากุสุมาวดีนะคะ หลังจากเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรก็คือเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ซึ่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล สิ้นพระชนม์ เมื่อปีพ.ศ. 2289 นะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมโกศมิได้ทรงแต่งตั้งพระราชโอรสพระองค์ใดขึ้นเป็นพระมหาอุปราชแทน เป็นเวลาถึง 11 ปีนะคะ ต่อมาในปีพ.ศ. 2300 จึงทรงตั้งเจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ด้วยทรงเห็นว่าทรงพระปรีชา มีพระสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมโกศสวรรคต เจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจได้ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2301 ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 แต่ก่อนหน้าที่จะมีพระบรมราชาภิเษกนั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่สงบ และพระอนุชาต่างพระมารดา3องค์ คือกรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ และกรมหมื่นเสพภักดี ได้พยายามแย่งชิงราชสมบัติ แต่สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรทรงขอให้พระราชาคณะ เกลี้ยกล่อมจนสำเร็จ และพระองค์ได้ราชาภิเษกขึ้นครองราชย์ เมื่อพระองค์ครองราชย์ได้เพียงเดือนเศษก็สละราชสมบัติ แล้วถวายราชสมบัติ แก่เจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์มนตรี ผู้เป็นพระเชษฐา แล้วพระองค์เสด็จออกผนวชประทับอยู่ที่วัดประดู่ทรงธรรม แต่เมื่อเกิดศึกอรองพญาขึ้น ในกรุงพระองค์ก็ทรงศึกออกมาช่วยเหลือบ้านเมืองและกลับขึ้นครองราชย์อีกหน แต่ปรากฏว่าเมื่อเสร็จศึกแล้วพระองค์ก็กลับถวายราชสมบัติให้กับพระเชษฐาอีกครั้งหนึ่ง แล้วทรงลาไปผนวชอีก ซึ่งเป็นที่มาในการเรียกพระองค์ว่าขุนหลวงหาวัด ในการต่อมานะคะ และปรากฏว่าเมื่อกรุงศรีอยุธยาเกิดศึกสงครามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นศึกครั้งเสียกรุงนั้น พระองค์ก็ยังครองสมณเพศอยู่ไม่ได้ลาสิกขาบทออกมาอีกเลยนะคะ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อปีพ.ศ.
2310 สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรก็ถูกกวาดต้อนไปที่พม่าด้วยพร้อมกับเจ้านายและเชลยชาวไทยอื่นๆ โดยทางพม่าได้สร้างหมู่บ้านขึ้นอยู่รอบเมืองมันทะเล และพระองค์ได้เป็นผู้ให้ปากคำเรื่องประวัติศาสตร์อยุธยาแก่พม่า ซึ่งต่อมาได้ชื่อว่าคำให้การขุนหลวงหาวัดในปัจจุบันนะคะ หมู่บ้านดังกล่าวนี้ก็ยังคงมีอยู่มีชื่อว่า เมงตาสึ แปลว่าเยี่ยงเช่าชาย ซึ่งยังคงมีหลักฐานปรากฏถึงวัฒนธรรมไทยอยู่ เช่นประเพณีการขนทรายเข้าวัดในวันสงกรานต์ หรือการตั้งศาลบูชาพ่อปู่ หรือหัวโขนเป็นต้นนะคะ แม้ผู้คนในหมู่บ้านนี้จะไม่สามารถพูดไทย หรือมีวัฒนธรรมไทยเหลืออยู่แล้วก็ตามนะคะ แต่เป็นที่รับรู้กันว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเป็นเชลยมาจากไทย ปัจจุบันคนไทยกลุ่มนี้มีชื่อเรียกว่า โยเดียนะคะ ตามพงศาวดารพม่ากล่าวว่าสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรสวรรคต ในขณะเป็นบรรพชิตในปีพ.ศ. 2339 นะคะ สำหรับบุคคลสำคัญฝ่ายพม่านะคะ เรามาดูนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ ราชวงศ์อโรงพยาและพระเจ้ามังระนะคะ ราชวงศ์อโรงพยาหรือราชวงศ์คองบอง เป็นราชวงศ์ที่ 3 ในประวัติศาสตร์พม่านะคะ และเป็นราชวงศ์สุดท้ายของพม่า ก่อนที่จะตกเป็นเมืองขึ้นของสหราชอาณาจักร และสิ้นสุดการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของพม่านะคะ ราชวงศ์อโรงพยานั้นนะคะ ได้รับการสถาปนาขึ้นโดยการเสวยราชสมบัติของพระเจ้าอโรงพยาในปีพ.ศ. 2295 พระองค์สามารถขับไล่ชาวมอญและยึดครองอาณาจักรมอญได้อีกครั้งในปีพ.ศ. 2302 ภายหลังการล่มสลายของราชวงศ์ตองอู ทั้งยังสามารถกลับเข้ายึดครองเมืองมณีปุระได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ทรงสถาปนาเมืองชเวโบขึ้นเป็นราชธานีก่อนจะได้ย้ายไปที่อังวะ และทรงพัฒนาเมืองย่างกุ้ง หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ขึ้นเป็นเมืองท่าสำคัญ และกลายเป็นเมืองหลวงในเวลาต่อมานะคะ ต่อมาพระเจ้าอโรงพยาก็ได้ทรงนำทัพบุกอาณาจักรอยุธยา เนื่องจากทางอยุธยาได้ให้การสนับสนุนมอญที่ลี้ภัยสงครามเข้ามาพึ่งบารมีกษัตริย์ไทย ซึ่งตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและไม่พอใจที่ไทยยึดเรือสินค้า ที่จะเดินทางมาค้าขายกับพม่าที่เมืองมะริด โดยเดินทัพเข้ามาทางด่านสิงขรทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ไม่สำเร็จนะคะ และก็สิ้นพระชนม์หลังจากทำสงครามครั้งนั้น พระเจ้ามังระผู้เป็นพระราชโอรสของพระองค์ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพระราชบิดาต่อนะคะ พระเจ้ามังระหรือพระเจ้า เชงพยูเชงเป็นพระโอรส องค์ที่สองในจำนวน6พระองค์ของสมเด็จพระเจ้าอรองพญา ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์อรองพญาหรือราชวงศ์คองบองได้ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ที่3ของราชวงศ์อรองพญาในปีพ.ศ. 2303 พระองค์ได้ตามเสด็จพระเจ้าอรองพญาพระราชบิดามายังสงครามกับ อยุธยาด้วยนะคะ ต่อมาในปีพ.ศ. 2306 หลังจากขึ้นครองราชย์พระองค์ปรารภในที่ประชุมขุนนางว่าอยุธยาไม่เคยแพ้อย่างราบคาบมาก่อน พระองค์สืบทอดเจตนารมณ์ของพระราชบิดาด้วยการส่งทัพใหญ่มาสองทางล้อมกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2307 ทางหนึ่งให้เนเมียวศรีหบดีนำพลเข้ามาทางเหนือด้วยการตีล้านช้าง ล้านนา และหัวเมืองเหนือก่อน และอีกทางหนึ่งให้มังมหานรธานำกองทัพเข้ามาทางใต้ ทั้งสองทัพเข้าล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้นานถึง1 ปีครึ่ง แม้ผ่านฤดูน้ำหลากก็ไม่ยกทัพกลับ ภายหลังแม่ทัพฝ่ายใต้ คือมังมหานรธาจะเสียชีวิตลง ก็ส่งแม่ทัพคนใหม่จากเมืองเมาะตะมะ ชื่อ เมียงเยเมียงระโอสนาเข้ามาทำหน้าที่แทน จนในที่สุดก็สามารถตีกรุงศรีอยุธยาแตกได้ในปีพ.ศ. 2310 แต่กองทัพพม่าก็อยู่ไม่นาน เนื่องจากพระเจ้ามังระทรงให้เร่งทำการและรีบกลับเพื่อทำสงครามกับจีน ในรัชสมัยของจักรพรรดิ เฉียนหลง พระเจ้ามังระมีพระนามที่ปรากฏในพงศาวดารพม่าว่าเชียงพระยูเชียง โดยเป็นพระนามที่พระองค์ตั้งเอง อันเป็นพระนามเดียวกับพระเจ้าบุเรงนอง ซึ่งแปลว่าพระเจ้าช้างเผือก ก่อนที่จะยกทัพตีอยุธยา พระเจ้ามังระได้ยกความชอบธรรมเหนือดินแดนอยุธยา มาแต่ครั้งพระเจ้าบุเรงนอง พระเจ้ามังระสวรรคตอย่างกระทันหันในปีพ.ศ. 2319 หลังจากอาเซวุนกี้แม่ทัพพม่าได้ตีพิษณุโลกแตกแล้ว เตรียมจะกรีธาทัพกลับสู่กรุงธนบุรี เป็นผลให้ เป็นผลให้อาแซวุ่นกี้ต้องยกทัพกลับทันที ถึงแม้อยุธยาจะถูกทำลายราบคาบก็ตาม แต่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงสถาปนาศูนย์กลางอำนาจขึ้นมาใหม่ ในกรุงธนบุรี พระเจ้ามังระก็จึงทรงส่งแม่ทัพคนใหม่มาคืออาแซวุ่นกี้นำทัพใหญ่เข้ามาปราบปรามฝ่ายธนบุรีในปีพ.ศ. 2318 อาแซวุ่นกี้สามารถตีหัวเมืองพิษณุโลกแตก และกำลังจะยกทัพตามลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ก็ต้อง ยกทัพกลับเนื่องจากการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้ามังระในปีพ.ศ. 2319 จากนั้นก็เกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเองราว 4-5 ปี ก่อนที่จะกลับมามีความมั่นคงขึ้นอีก ครั้งในรัชสมัยของพระเจ้าประดุง พระองค์ทรงยกทัพเข้าตีดินแดนยะไข่ได้สำเร็จ ซึ่งไม่เคยมีกษัตริย์พม่าพระองค์ใดทำได้มาก่อน จึงทำให้พระองค์เกิดความฮึกเหิม ยกกองทัพใหญ่มาถึง9ทัพ5เส้นทาง ที่เรียกว่าสงคราม9ทัพ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ย้อนกลับมาที่ราชวงศ์อโรงพยาอีกสักนิดนะคะ ในรัชสมัย พระเจ้า จักกายแมง ซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์ที่7ของราชวงศ์พม่าได้ยึดครองแคว้น อัสสัมของอินเดียได้สำเร็จ ทำให้พม่าต้องเผชิญหน้ากับจักรวรรดิอังกฤษ ซึ่งกำลังล่าอาณานิคมอยู่ในขณะนั้น ก่อให้เกิดเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามพม่าอังกฤษครั้งที่1ซึ่งนะคะกินเวลานานถึง2ปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2367 จนถึงปีพ.ศ. 2369 นะคะ สงครามก็จบลงด้วยชัยชนะอย่างงดงามของอังกฤษ ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าในทุกๆด้าน มหาบัณฑุระแม่ทัพพม่าที่เลื่องลือก็จบชีวิตลง ทำให้ ต้องลงนามในสนธิสัญญาชื่อว่า สนธิสัญญายันดาโบ พม่าจำต้องยกเมืองที่สำคัญให้แก่อังกฤษ เช่น มณีปุระ ยะไข่ ตะนาวศรี ต่อมาได้มีการละเมิดสนธิสัญญาฉบับนี้ทำให้เกิดสงครามพม่าอังกฤษครั้งที่สอง และจบลงด้วยชัยชนะของอังกฤษอีกเช่นเคย ในรัชสมัยของพระเจ้ามินดง พระองค์พยายามที่จะฟื้นฟูความเข้มแข็งของราชอาณาจักรขึ้นอีกครั้ง โดยสถาปนามันดาเลย์ขึ้นเป็นราชธานี มีการสร้างพระราชวังอย่างใหญ่โต แต่ในรัชสมัยของพระโอรสของพระองค์ คือพระเจ้าสีป่อ พระองค์ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งในและนอกประเทศไว้ได้ ทำให้นำไปสู่การทำสงครามกับอังกฤษอีกครั้ง และครั้งนี้อังกฤษสามารถเข้าครอบครองพม่าไว้ หมดทั้งประเทศในปีพ.ศ. 2428 และทำให้พระเจ้าสีป่อเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่าด้วยนะคะ ราชวงศ์อโรงพญามีกษัตริย์ทั้งหมด 11 พระองค์ กินระยะเวลาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2295 จนถึงปีพ.ศ. 2428 มีเมืองหลวงหลายเมืองทั้งชเวโบ อังวะ อมรปุระ มันทะเลนะคะ นี่คือประวัติศาสตร์ก่อนที่เราจะเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่สองนะคะ เราเล่าถึงประวัติศาสตร์ของชาวสยามนะคะ แล้วก็เล่าประวัติศาสตร์ของประเทศพม่านะคะ ก่อนที่จะเสียดินแดนให้กับอังกฤษนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ ทุกท่านอย่าลืมติดตามชมไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ